สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำท่านมารู้จักกับวัดป่าเกดอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่วัดได้รับการขนานนามเช่นนี้ ก็เพราะสมัยก่อนบริเวณวัดมีต้นเกดขึ้นอยู่มาก และผู้ที่ตัดถนนเข้าสู่วัดเป็นคนแรกก็ชื่อเกดค่ะ ศิลปกรรมภายในวัดจะมีอะไรที่สวยงามบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วัดป่าเกด สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง หรือราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ เดิมชื่อวัดถนนเกต ด้วยเหตุว่าผู้ขุดถนนสร้างทางเข้าวัดเป็นคนแรกชื่อตาเกต แต่เนื่องจากบริเวณวัดมีต้นเกตขึ้นอยู่มาก ต่อมาจึงเรียกชื่อวัดว่าวัดป่าเกต อุโบสถของวัดเป็นทรงไทย หน้าบานประดับด้วยปูนปั้นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาค ล้อมรอบด้วยกระจกสี ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นประดับกระจกสี บานประตูหน้าต่างเป็นไม้แกะสลัก รูปเทพนมประกอบลายกนกเปลวภายในอุโบสถ ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย ส่วนจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถมีรูปแบบแตกต่างกันไป คือผนังด้านหลังเขียนภาพสวรรค์ และมีการเจาะเป็นช่องเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ผนังด้านตรงข้ามพระประธานเขียนภาพมารผจญ ส่วนผนังด้านข้างเขียนภาพนรกสวรรค์ อุโบสถเก่าหรือวิหารของวัด สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม โดยสมเด็จพระสังฆราช ดอน เป็นประธานในการสร้างร่วมกับกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ หน้าบันเป็นไม้แกะสลักรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาค ล้อมรอบด้วยลายเครือเถาซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นลวดลายอ่อนช้อย ภายในวิหารประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังนับว่ามีความงดงามยิ่ง เพราะเป็นภาพที่เขียนโดยช่างหลวงในสมัยนั้น ผนังตรงข้ามพระประธานแสดงภาพตอนมารผจญ ผนังด้านข้างแสดงภาพสงครามยุทธหัตถี นอกจากนี้วัดป่าเกดยังมีวิหารหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นที่นับถือของประชาชนทั่วไปอีกด้วย
หลวงพ่อโตนับว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนอย่างแท้จริง เพราะประชาชนต่างร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ค่ะ หากมีเวลาเรียนเชิญทุกท่านมานมัสการหลวงพ่อโต และชมความงามของวัดป่าเกดกันนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ